บนอยู่นี่
แล้วปูถามแน่ ลูกสาวปูงวดนี้ตัวแดงงวดนี้เพิ่นซื้อตัวใดครับงวดนี้
2 กับ 3นี่แหละ
2 กับ 3
มันมาเข้าตัวนี้แล้วเนี่ย3
ลูกสาวปู2 กับ 3 ครับผมเนาะ
เข้าในคือเขาเนี่ย
นี่ปู มาครบล่าง
ครบล่าง
เดินดีมากครับผมเนาะ มาครบล่างครับผม
มาเข้าตัวนี้ตัวนี้
นี่ครับ ยาวมากครับผมมาครบล่าง มันบอกปู จะบอกออกหา7 หา8ถึงมาปู
เลขบน57
แม่นบ่ครับ
บน57 1
เพราะว่าผมซื้อหลายด้วยปูหา7 หา8
นั่นละถึงแล้วเลขบนเลขบน
ถือโดปู บน
157 158ถึงแล้ว
157 158 สาธุครับผมเนาะ
เรียบร้อยหนึ่ง ถึงแล้ว
ให้ออกหา7 หา8ครับผม
เลขบน
บนได้ปู ครับ แล้วปู คันวิ่งมันดิปูวิ่งปู
นะ
ถ้าวิ่งเดี๋ยวิ่งตัวใด
โอ้วิ่งหาแล้วมัก
วิ่งหา
บนมักหาเด้ ตัวนี้ล่างอยู่ค่อย6336มัก
ล่าง36 63
กับตามหาตั้ง
ล่าง35กับ36
คู่เดียว
เอาปูอันนี้สูตรนี้เลยปูนี่ นี่ไหม อันนี้ล่างมาปูนี่
ล่างนั่น
ล่าง
มันคู่เดียว
คู่เดียว
35
แล้วปูซื้อลายปูมันนี่
นะ
ฮะซื้อลายไปมันนี่ <laughs> ลอตเตอรี่ไหมปูตัวใดปูซื้อ
คืออะไรคือรู้3 3 6 3 5 2 6อยู่นี่แหละอยู่ในนี่แหละ
ครับผม แล้วปูถ้าออก36 3หาได้หลายบ่ครับผมปู <laughs> แต่บ่แสนมาปู
อันนี้เป็น โอ้ยปูบ่ซื้อหลายปานนั้น
บ่หยอกปูครับผมเนาะ บ่หยอกปูเด้อ
35
FC ทางช่อง
นี่เนี่ยมาแท้เด้อมักไปมักเอาก็เอานี่
แล้วปู บนปูบนนี่ปู
บนก็157นี่ว่า
สูตรบนไหมว่ามีสูตรบนนะบ่
หลักร้อย อยู่เทิงพ้น
อ๋อครับผม
ผู้ชื่ออะไรอยู่
ครับ
มันผู้ยอมให้เบิ่ง
ไปแล้วครับผม
เทิง
ปูวาไปเอาสูตรบนมาให้เบิ่งครับผมเนาะ ล่างปู36 35ครับ บนครับปูวา157 158
บ่ได้ผิดหรอกตัวเก่าน่ะ
ครับผม
นี่ ว่าหันมาสองตัวว่าหัน
ใส่ปู
ผิดแต่ 72
เมื่อกี้มา 2ตัวปูเนาะ มาขอบบนมา 2 ตัว
มันเป่าน้องมันกลับมาสิล่ะนี่ครบ
ครับ
3ตัวอยู่นี่
มาครบบน
นี่เด้157
157
58นี่
58สาธุครับผม <laughs> ออกแทงวันนี้ปู มันใจแห้งวันนี้ผมกับมันใจ57 58ครับ
มา3ตัวบน
มา3ตัวบน
หลักร้อยหนึ่ง
มี5มี8มี1มี2มี7มี6มี0ครับ7ตัวครับผมเนาะ7ตัวมา3ตัวงวดที่แล้วมา2ตัว
มันเป่า เลขสองมาสองตัว
<laughs> มันออก 272ครับผมเนาะนี่ครับ
หาก่อนมา
ครับผมปู
สามตัวแท้บัด
มาเทียที่ปู
มาแท้
คือจะมันคือจังมันใจแท้
ลักร้อย หนึ่ง หนึ่งกับแปดลักร้อยแต่ว่าเอาหนึ่ง
ครับ
มาใส่157 158
157 158
เท่านี้แหละ
มันบอกครับปู
ลักร้อยหนึ่งแค่
หลักร้อยหนึ่งเลย
โอ้หนึ่งแค่
หลักร้อยหนึ่งครับผม FC ทางช่องปูวาครับ
มาสามตัวเด้อไปหาแถวอยู่นี่ไปมักเลยผู้มัก157
ครับผม
158
157 158
มักสองหางที่ก็ได้อยู่ในนี่ละ
ครับ <laughs> เดี๋ยวปู ถ้าวิ่งเนี่ยปูเม็ดเดียววิ่ง
โอ้ยหาแล้วมักนี่ฮะ
วิ่งห้า
หา
บน ล่างวิ่งยังปูเนี่ย
บนมักหกเลย
ฮะ
มักหกบน
บนมักหก
โอ้ล่างมักหก
ล่างมักหกบนมักห้า
ห้าหก สาม สามหกหกสามนะบนโอ้ล่างนะ
3 6 6 3ล่าง
ล่าง6 3 3 6แล้วก็ 2 6 6 2อยู่นี่ละ
3 6ล่างที่ปู
นี่5 2 2 5อยู่นี่ละ
อันนี้ไอ้ปูเบิ้งปูอันล่างแล้วเบิ้งในตัวนั้นอันสูตรล่าง
ละอันล่าง ล่าง
เมื่อกี้เนี่ยปูเอาเมื่อกี้นี่นะอันที่ว่ามาครบล่างเมื่อกี้น่ะ หนาเมื่อกี้เนี่ยครับผม
ครบล่าง มาแท้อยู่นี่
มาแถปูวามาครบล่างครับผม
ผู้ถึงทั้งบนทั้งล่างทั้งหมดนี่ก็ได้
มันบอปู
บางถึงตาราง ถึงชุดเก้า
<laughs>
ถึงชุดเก้าห้ากว้างก็ถึงเก้าเก้า
คือจะมั่นใจแท้ปูกันนี่
ว้ายทั้งบนทั้งล่างอีก
มันบอปู
บานทั้งบนทั้งล่าง
สีบนล่างแทงกันนี่
แท้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แท้ ปาด
ห้ากว้างก็ถึงแต่ชุดเก้านี่
ครับผม
ขันมันมาแล้ว มันมาเจ็ดมันก็ต้องย่างเจ็ดเนี่ย
ครับ
เลี่ยนเจ็ด มาเก้าเห็นบนเก้าตลอดตลอด มาเจ็ดเจ็ดเจ็ดเป็นไปเลย
ครับผม เดี๋ยวที่ทั้งช่องเบิงครับผมเนาะ นี่ครับ
มาเจ็ดมันต้องตีเจ็ดตีเจ็ดตีเจ็ดไปเลย
นี่ครับผม มาครบบนครับ581276 0ครับ มาครบล่างครับ35602ครับ นี่ครับ ปูว่าถือแทกปูมันนี่แต่ปู บนล่างแทกที่ปูมันนี่
พูดถึงทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยพูดถึง
คือจะบั่นใจแท้ปูวาครับผม ถูกทั้งบนทั้งล่างแน่งวดนี้ครับผมปูวา เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผมโอเคปู
เขียนเนี่ยเขียนรถ
ครับผม
ให้เจ้ารถ
เดี๋ยวเขียนให้เพิ่นครับผมเนาะ
เอาตัวใหญ่ให้เจ้าเบิ้งแน่น
ฮะ
เขียนทุ่มมัน นี่ให้เจ้า
มาครบบ่
มาครบพร้อม
อ๋อมาครบนำ
มาครบให้เจ้าเบิ้งครบเลย
ครับผมปู 38มาครบบน มา ครบบน
ผู้มักนี่แหละ157นี่แห้งกลม
มาครบบน581276 0
คือตัวเจ็ดขันมันได้มาแล้วกันมามันมาตลอดเลย
581
มาหันมาเก่าเห็นไหมเก่าเก่ามาเก่า
2760มาครบล่างเอา ตัวหนังสือบ่งามครับผมเนาะ แต่ว่าขอให้เลขเขาพ่อ <laughs> 35602 ครับ
เสียงห่างบ่
35602 มาครบล่างครับ นี่ครับ มาครบบนมาครบล่างเด้อ นี่ครับ อันนี้บนอันนี้ล่างเนาะ แล้วปูจับคู่ปูบนนี่ จับคู่บน
ผู้บนกันนะ157
157
158
158
157อย่างนี้ตัวผู้มัก
มัก157ปูวาครับ วงกลมไปเลย157ล่างปูครับวันนี้ปู
ล่างผู้มักอัน3663นี่
3663
ครับ ตัว35นี่
3663
กับตัว35คู่เดียว
กับ35คู่เดียว นี่ครับ แล้วปู ชอบมากตัวไหน36หรือ63
โอ้ โอ้มักพอกันอยู่เลย 63 36 63มักซ้ำกัน
ท่อกันเด้ปู อ๋อ3663ครับผมเนาะเอา
นี่แค่นี้
นี่ครับ
มีแค่นี้แหละ
มาครบบนมาครบล่างเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับ มาครบบน5812760มาครบล่าง35602ครับ เข้าแถวปูกันนี่
โอ้ยแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ปูวาครับผมแน่นอนครับงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม เขียนวันที่ให้ FC ทางช่องวันที่ 16/6/66 ครับผมเนาะ ตัวหนังสืออาจจะไม่สวยแต่ว่าขอเรียกเข้าก็พอ <laughs> นี่ครับผมเอา แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาครบบนมาครบล่าง ถ้าใครไม่ชอบที่ปู่จับให้ครับผมเนาะสามารถจับคู่เองได้ครับผมนี่ครับ อย่างเช่นนี่ครับ35หรือว่า62หรือว่า03นะครับเนาะ ตามนี้ครับ แคปหน้าจอครับผม กระปัว มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ <laughs>
โอ้ ปู่มั่นใจให้ก่อนนะ
มั่นใจที่เก่าปูวาครับผมเนาะเอาตามนี้ครับผม กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ